สวัสดีครับฝากติดตามทางช่อง ดุกดิกคนเดิมเด็กเลี้ยงช้างนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับวันนี้พาน้องช้างมาอาบน้ำครับตอน สายๆแดดกำลังออกน้องช้างก็กำลังกินน้ำครับ มาดูความสุขสนหรือความน่ารักของน้องช้างตัวนี้ครับน้องทองคูณครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ เอาน้องกำลังจะเล่นน้ำครับตอนนี้ควรพาลงไปแล้วครับ เริ่มแล้วครับตักน้ำกินไป โอ้เสียงจบๆเลยครับ เอาควรเขาจะทำยังไงต่อครับดูกันต่อครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ นี่ริมมูลบ้านแล้วนะครับมี เลี้ยงปลากระชังด้วยครับ น้องเขาเดินลงไปลึกมากครับตอนนี้ผมโอ้โหส่งเสียงด้วยครับ น้องบอกกำลังอาบน้ำกำลังเย็นเลยครับฟึดฟัดฟึดฟัด
เอาหันหันลงไปทางซ้าย
เดี๋ยวลงตรงไหนแล้วพอแล้ว เอาละครับ
เอาไปทางซ้ายหน่อยนึงหัน
ครับตอนนี้ช้างเราก็ได้อาบน้ำนะครับเล่นน้ำที่ริมมูลบ้านเบงครับ น้ำก็ขึ้นเยอะมากครับช่วงนี้ครับมีทั้งผักโป่งผักโป่งครับ ใครอยากมา ใส่มงใส่มองมาได้ครับช่วงนี้ครับ น้ำก็ขึ้นด้วย ดูครับควรช้างของเราก็ สาดน้ำใส่ทำความสะอาดช้างไปด้วยครับ เอาแปรงฟันให้ช้างหน่อย โอ้โหครับ ตอนนี้น้องช้างลงน้ำลึกมากครับ เห็นแต่ตูดกับคอเลยครับ มุดแล้วครับมุดแล้วครับ หัน หัน หันหน้ามานี่ เอามาไกลดูแม่เห็นหน้าตาไหม โอ้ของกูไม่มีซุ่มหรอก ดูครับดูครับน้องช้างเล่นน้ำแล้วครับ ปูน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 เอาแล้วครับปูนปูน จากน้ำเล่นแล้วครับปูนปูน อากาศร้อนๆช้างเล่นน้ำดีครับมุดแล้วครับมุดแล้วโอ้โหเห็นตูดเลยครับ เอาช้างไม่มีหัว ดูควรช้างของเราครับ กำลังจะแปรงฟันให้ช้างครับเอาแปรงฟัน
วัวลึกครับลึกเกินไป
แปรงฟันให้ช้างนะครับแปรงฟันให้น้องช้างยังนี่ โอ้ดูเล่นแล้วครับเล่นแล้วตอนนี้อือ ไปแล้ว โอ้โหครับ ดูครับน้องช้างตัวนี้นิสัยดีมากครับ มุดอีกแล้วครับท่านโอ้โห อากาศร้อนๆแบบนี้ครับช้างไม่มีห้องแอร์ไม่มีพัดลมครับ เล่นน้ำอย่างเดียวครับ ดูการละเล่นของช้างน้อยกับช้างใหญ่จะไม่เหมือนกันนะครับช้างน้อยเขาก็จะ เล่นแบบนี้ครับ ช้างใหญ่ก็จะนิ่งๆครับ ดูไว้ครับดูไว้ดูไว้
เอาเอาเอา
ดูความสามารถของเขาครับ
เย็นนะ มา
โอ้ลงน้ำลึกแล้วครับตอนนี้ควรกำลังลงน้ำลึกแล้วครับเอาขึ้นมาแล้วครับ อ้าวตอนนี้ โอ้คือดึงหูแดงใส่ตัวนาย งาม
เออ
ดึงเชือกมา
มา
ดูดูครับดูครับ
มันน้ำลึกแล้วมันนี่มา
มันตัดต่อหลายวิดีโอได้ไหมนี่ มาแล้วครับขึ้นฝั่งมาแล้วครับโอ้โห
จงไหมนี่
ดิน แต่ขอกันไม่ออกหนึ่งเลย ทีนี้เราก็จะเอาเขาไปเข้าร่มไว้ที่เดิมครับ ไปมัด กินหญ้าครับ นู่นแหละครับในป่าต้นยูคาครับ บ้านเราต้นไม้ใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะมีครับเดี๋ยวนี้ครับมี
เอา
มีแต่ต้นยูคาแหละครับช่วงนี้ครับ
เห็นไหม
นั่นตะขอล้น ละตะขอเหยียบตะขอได้
บ้านเลยนี่
ไปบ้านเลยครับ
ยกฮะ พอพอ
วันนี้จะพาน้องช้างไป
โอ้
กินต้นกล้วยหน่อยกินต้นกล้วยกินสับปะรดต่อครับ อาบน้ำเสร็จแล้วครับตอนนี้ครับ เดินขึ้นมา สูงขึ้นดีๆแล้ว รู้สึกสดชื่นครับอาบน้ำเสร็จครับน้องช้างตาใสแป๋วเลยครับดูสิครับอือหือ